สวัสดีครับผมจ่อยโตโต้คาร์ครับวันนี้ผมก็พามาดูรถเข้าใหม่นะรถเข้าใหม่ไอจุดประสงค์ของเราเนี่ยที่ทำคลิปรถเข้าใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็คือหนึ่งนะครับคืออยากให้ลูกค้าทางบ้านเนี่ยรู้ว่าเราเนี่ยคัดสภาพจริง ๆมานะครับไม่ได้แบบซื้อรถแบบโทรมๆหรือรถแบบว่าโดนหนักพลิกคว่ำมานะครับคือเนี่ยเป็นตัว CRV 2.4e นะครับตัวนี้เป็นตัว 7 ที่นั่งนะตัวนี้ด้านหน้านี่มีตัวเปลี่ยนโฉมเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นปี 2021 นะตัวนี้ก็ถือว่ารถคุ้มค่าอีกคันหนึ่งนะตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะบอกย้ำอีกนะขับ 2 นะที่ใครหาขับ 2 และแบบ 7 ที่นั่งเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับมาตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว CRV 2.4e นะเป็นตัว 7 ที่นั่งนะตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะครับตัวนี้บอดี้ด้านหน้าของเราเนี่ย คือรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆอย่างเงี้ยเราพาดูได้เลยนะครับ ตัวนี้ด้านหน้า ตรงคานหน้าเนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกนะพลาสติกคือแบบว่ามันสามารถเปลี่ยนได้ แต่ตัวคุมในการ ดูว่าด้านหน้าเนี่ยโดนไม่โดนหนึ่งนะครับ ดู หัวกระซีซ้ายขวา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งดูพวกหัวโช้คฝากระโปรงต่างๆนะครับ แล้วก็ ดูว่ามีความ ชนมาหรือว่าแบบรถเดิมๆเนี่ยจะดูง่าย สีของเขาเนี่ยจะเป็นสีไม่ได้แบบไม่ใช่เงาเงานะจะออกด้านๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ QR ตัวนี้สำคัญนะครับ ของ Honda เนี่ยสำคัญที่ QR นะ QR เนี่ยเขาจะแบบว่าบอกได้เลยว่าตัวนี้ รถอะไรนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับเขาจะเอาเลขตัวถังหรือเลขคัสซีจะไปอยู่ใน QR ตรงนี้นะครับ ว่ามันตรงกันไหมนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นเครื่องแบบ เครื่องยนต์แบบเดิมๆนะ แต่ตัวนี้ยังไม่ล้างนะ อาจจะแบบเลอะคราบฝุ่นคราบอะไรเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติเพราะว่าหนึ่งนะครับ การสตาร์ทรถเนี่ยมันจะดูดอากาศเข้าไปข้างใน นะครับ มันก็มีการดูดฝุ่นดูดอะไรเข้าไปไปโดนเครื่องยนต์มันก็เป็นฝุ่นอย่างนี้ปกตินะครับ นี่คือแบบว่าเราทำให้ดูแบบเรียวๆไปเลยนะครับ เราไม่ได้ว่าล้างก่อนบิ้วก่อนค่อยมาอย่างนี้ เราให้ดูอย่างนี้เลยนะครับ ว่าในสภาพของเราแบบนี้เลยนะครับ มาดูสีภายนอกบ้าง สีดำก็อย่างว่ารักษาค่อนข้างจะยากนะครับ ถ้า รักษาไม่ดีอาจเช็ดถูก็จะเป็นรอยขนแมวนะครับ ตัวนี้ก็ด้านหน้าก็จะมีรอยพวกสะเก็ดหินต่างๆ เล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า คือมันสามารถขัดสีขึ้นได้ ในสภาพนี้นะ นี่ เห็นไหมสะเก็ดเล็กๆนี่เห็นไหม เนี่ย ท่อหัวปากกาเล็ก ๆ อย่างนี้ แล้วก็เป็นรอยพวกขนแมวต่างๆ เพราะว่าสีดำเนี่ยรอยขนแมวจะค่อนข้างเห็นชัดนะครับ มาดูด้านข้างบ้าง ด้านข้างล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเป็นสี two-tone นะครับดำปัดเงานะ ตัวนี้ก็สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่เป็นรอยนะ แต่มันออกสีอาจจะแบบว่าดูแบบ ไม่ค่อยเงาไม่ค่อยชัดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเดิมๆไม่มีรอยนะ ไม่มีรอยแบบขูดฟุตบาทนะเดิมๆจากโรงงานเหมือนกัน แต่ไม่ต้องห่วงครับ ตัวนี้สีไม่เงาทางเราจัดให้อยู่แล้ว ตัวนี้เรามีการปัดแม็กให้นะครับ เพราะว่าสีไม่สวยนะครับ ไม่ดูไม่แจ่มนะครับ ตัวนี้ยางเป็นยางดันลอปนะ เป็นยาง 2023 ก็สามารถขับได้ประมาณ 20,000 โลนะครับ บวกลบไปแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่การสภาพแวดล้อมแล้วก็การขับขี่ของเราเองด้วยนะครับ มาดูสีข้างๆ สีภายข้างเนี่ยข้างๆรถเนี่ยก็จะมีแบบว่ารอยขนแมวค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าสีดำเห็นชัดเนี่ยอย่างเงี้ยขัดออกนะ อย่างเงี้ยขัดออก นะครับ เป็นรอยอย่างเงี้ยขัดออกนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงตัวนี้ก็เราทำสีแน่นอน เพราะสีดำยังไงก็ต้องทำนะครับ มาดูภายในกันบ้าง ภายในตัวรถนะครับบ่งบอกถึงการขับ โทรมหรือไม่โทรมนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการบ่งบอกเลยการซื้อรถมือสองให้ดูภายในเป็นหลักนะครับ เพราะว่าสีภายนอกเขาสามารถทำได้และดูทำแบบทำแจ่มทำสวย แต่ภายในของเขาเนี่ย จะให้ดูว่า ใช้งานแบบบุก สมบุกสมบันนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า เดิมๆรถไม่โทรมนะ หลังคาเดิมๆนะครับ แล้วก็เบาะหลังยังสวยๆนะครับ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าเนี่ย ปีกเบาะคนขับเหมือนเคยนะครับ ตัวนี้ผมก็เห็นมาหลายรอบหลายคันเหมือนกัน เห็นไหมตรงนี้ปีกเบาะจะมีรอยแบบมีรอยนิดหน่อยนะครับ มีรอยแบบนิดหน่อย เพราะว่ารถตัวนี้ไม่ ค่อนข้างไม่ใช่แบบขึ้นสูงนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างแบบ ค่อนข้างจะต่ำหน่อย แต่ก็แบบมีรอยขึ้นลงปกติของเขาอยู่แล้ว เพราะว่าคนขับเนี่ยขึ้นลงใช้บ่อยมากที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีคนขับคนนั่งก็ไม่กล้านั่งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็อย่างว่านะครับ ดูคอนโซลด้านหน้า คอนโซลด้านหน้านี่ไม่มีแบบรอยกาวร้อนหรือมีรอยกาวแบบโทรมๆนะตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะ หัวเกียร์ต่างๆ พวงมาลัยต่างๆ ถือว่าครบองค์ประกอบ ถือว่าไม่โทรมนะครับ เดิมๆสวยๆอย่างนี้ ถ้าดูตัวจริงมาดูตัวจริงเนี่ยบอกว่าเออว่ะ อย่างเงี้ย เออว่ะ เออว่ะ อย่างเงี้ยนะบอกก่อนนะ คือแบบสวยจริงนะครับ คือสดจริงนะครับ ต่อมามาดู body ด้านหน้าบ้างนะครับ โครงสร้างหลักนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ ดูสวยงามนะครับ เดิมๆจากโรงงานให้สังเกตยังไงว่าซ้ายและขวาอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ถ้าใครดูไม่เป็นจะดูเป็นในคลิปนี้แหละนะครับ เพราะว่า เม็ดอาร์คของเขาเนี่ย ซ้ายขวาจะเหมือนกันนะครับ มา ถือว่าตัวนี้ภายในถือว่าสดนะ ถือว่าสวยเลยล่ะ ภายในไม่โทรมนะปิดประตูไม่ต้องปิดแรงนะครับ มาดูด้านหลังบ้าง เม็ดอาร์คด้านหลังเหมือนกัน เม็ดอาร์คต่างๆ ด้านหลัง ซ้ายขวาเหมือนกัน นะครับ เพราะว่าเขาลงโปรแกรมลงมา มันก็จะเหมือนกัน เวลามันเขายิงให้เชื่อมติดอ่ะ ตึ๊บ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 อย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนกัน ซ้ายขวาจะเหมือนกันเลย จะไม่มีการบิดเบือนแตกต่างอะไรไปทั้งสิ้นนะครับ มา ด้านหลัง สีด้านหลังนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ ตัวนี้หรือเดิมๆ เพราะว่าอย่างว่ามันไม่ใช่จุดปะทะนะครับ อยู่ที่ว่ามันมีการถอยและไปโดนอะไรหรือเปล่านะครับ นี่ ผมเห็นมองเห็นว่าตรงนี้จะมีรอยบุบนิดนึง อาจจะไปโดนอะไรสักอย่าง เหมือนเป็นโต๊ะเหมือนเตียงอะไรสักอย่างนี่แหละ เนี่ย นิดเดียว จ้องถึงจะเห็น ถ้าไม่จ้องไม่เห็นนะครับ ตัวนี้ ฝาท้ายแบบไฟฟ้าเหมือนกัน ตัวนี้เพิ่มความสะดวกสบายของลูกค้าอยู่แล้วนะครับ นี่ เป็นไง ภายในพลาสติกยังอยู่เลย แปลว่าไม่ได้ใช้แน่นอน ยังไม่ได้ใช้ ยังไม่มีคนนั่งแน่นอน เห็นไหมตัวนี้ ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ฝาพลาสติกตัวนี้ยังคุมอยู่ ออกจากป้ายแดงเป็นแบบนี้นะ โอ้ ตัวนี้ภายในยังกลิ่นใหม่อยู่เลยนะครับ ตัวนี้เดิมๆจากโรงงาน ร่องน้ำต่างๆ ฝากระโปรงต่างๆ ยังเดิมๆนะครับ ตัวนี้บอกว่ารถสวยจริง ไม่โทรมด้วยนะครับ ตัวนี้รถสวยรถจริง ผมต้องแบบว่าขอบคุณฝ่ายจัดซื้อของเรานะครับ ว่าได้คัดสรรให้รถลูกค้ามาใช้แบบ คุ้มค่าจริงๆนะครับสีด้านข้างต่างๆอย่างว่าสีดำผมก็บอกว่า เป็นการสีรักษายากจริงๆต้องแบบคนเอาใจใส่รถจริงๆนะครับคือล้างทุกวันทำเคลือบสีทุกวันอย่างเงี้ยเคลือบแก้ว ผมว่าสีดำนะถ้าเคลือบแก้วเนี่ยเต็มที่ก็2 เดือน 3 เดือนอ่ะเอาตีให้3 เดือนอ่ะต้องไป บำรุงเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าสีดำมันดูรักษาค่อนข้างจะยากนะครับ นี่นะเม็ดอาร์คต่างๆเดิมๆจากโรงงาน เนี่ย ดูง่ายสบายตานะครับรถเดิมนี่ดูง่ายๆไม่ดูไม่ยากเลยนะครับรถเดิมๆดูง่ายถึงง่ายมากนะครับแล้วก็มาดูด้านหน้าเหมือนกันนะ มาดูด้านหน้านะครับดูดิเบาะ ดูเบาะนะ เบาะทรงสปอร์ตลายเป็นเอกลักษณ์ของเขานะตัวนี้เลียนแบบได้ยากนะครับเพราะว่า ช่างต่างๆทำเขาบอกทำยากมาก นี่ไงเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆเดิมๆจากโรงงานโอเค body ตัวนี้ก็พาดูทั้งคันแล้วนะครับตัวนี้พาดูทั้งคันทั้งหมดแล้วตัวนี้ body สวยเกรด A นะคือ รถสวยดูง่ายดูแบบไวๆดูยังได้เลยนะครับแบบไม่ต้องดูแบบอะไรมากมายนะครับดูหนึ่งดูตัวเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆนะครับตัวนี้ก็รถสวยเกรด A แต่อย่าเชื่อเราถึง 100% นะครับแต่ตัวนี้ของเราเนี่ยจะมีแบบว่าสถาบันแบบว่าตรวจสเปครถแล้วก็ตรวจ body รถเนี่ยตัวนี้ก็เป็นของ Google Inspection จะมาตรวจให้ 1 ดาวถึง 5 ดาวนะครับตัวนี้ผมกล้าพูดเลยว่า 5 ดาวแน่นอนรถสวยเกรด A แน่นอนภายในนี่ใหม่กิ๊บนะครับตัวนี้ช่วงลงล่างผมมีการขับเคลื่อนมาแล้วเรียบร้อยลองขับลอง test มาแล้วลองเกียร์ลองช่วงล่างลองเบรกลองทุกอย่างแล้วแต่ยังไม่ลองแค่แอร์แบ็กนะครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับเดิมๆจากโรงงานนะตัวนี้ถ้าจะให้เก็บงานนะตัวนี้ผมต้องเก็บสีทั้งคันเก็บสีแบบสีก็เรียกว่าสี 2K สีแห้งช้าสีแบบว่า ดูเงาดูฉ่ำจะแบบว่ารักษาง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีการปัดแม็กให้เพราะแม็กมันค่อนข้างจะไม่สดนะครับตัวนี้จะแบบว่าให้ดูแบบใหม่ให้เทียบเท่าป้ายแดงนะครับตัวนี้กำหนดเสร็จของเราถ้าเก็บสีปัดแม็กเนี่ยกำหนดเสร็จของเราจะอยู่ที่วันที่ 21 เดือน 11 ก็ 2568 นี้นะครับตัวนี้ย้ำอีกครั้งนะตัวนี้เป็นตัว CR-V 2.4e ขับ 2 หน้าเปลี่ยนโฉมแล้วนะครับปี 2021 นะครับตัวนี้ราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยอยู่ 1,419,000 บาทนะครับแต่ที่โตโต้คาร์ของเราเนี่ยขายอยู่ที่ 719,000 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้เป็นราคาก่อนเก็บงานนะถ้าแบบเก็บงานเสร็จอาจจะมีการปรับเปลี่ยนราคานิดหน่อยนะครับตัวนี้ทางโตโต้คาร์เราเนี่ยมีการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็มีบริการฉุกเฉินให้ด้วยนะครับถ้าใครสงสัยอะไรสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับแล้วก็หรืออยากจะโทรติดต่อนะครับโทรติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0837777747 นะครับแล้วก็ 0837777757 นะครับตัวนี้ฝากให้เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ